เรียนรู้ แบ่งปัน สร้างสรรค์ สร้างสื่อ กับครูอุดรสอน Online ครับ
สวัสดีครับ ถ้าเราจะสร้างเกม Kahoot นะครับ แบบที่มี Animation Gif อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้สำนวนนะครับ ใช้เป็นคำถามสำนวนไทย แบบนี้นะครับ แบบต่อไปนี้ นักเรียนจะสนุกขนาดไหนนะครับ วันนี้ครูอุดรสอน Online จะพาสร้างเกมคำถาม Kahoot นะครับ ไปดูกันนะครับว่าถ้าออกแบบเกม Kahoot แบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ไปเปิด Kahoot ของเราเข้ามานะครับ ล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปที่ Create นะครับ Create Kahoot นะครับ ก็เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะมีเทมเพลตให้เราก็เอา Create ของเราเลยนะครับ คลิกนะครับ Create มาตั้งชื่อ Setting ตรงนี้นะครับว่าเกมคำถามสำนวนไทยนะครับ Description ก็อาจจะเอาอันนี้ก็ได้นะครับสำนวนไทยรูปภาพนะครับ รูปภาพเราจะใส่ไหม เรายังไม่ใส่ก็ได้นะครับ ยังไม่ใส่หรือเราจะไปเลือกรูปภาพเอาเราเลือกรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ เอาไหนดีล่ะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ภาษาไทยนะครับ ต่อไปก็ดันครับเสร็จแล้วเราก็มาที่ Quick นี่นะครับ เราเอาเป็น True or False True or false ตรงนี้ครับ เวลา แบบเร็วเร็วเพื่อสนุกสนาน นะครับ หรือเอา เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ สิบวินาที คำถามข้อที่หนึ่งถามข้อที่หนึ่งนะครับ เรา จะไม่ต้องเติมข้อก็ได้นะครับเผื่อว่าเราจะ ให้ แรนดอมหานะครับ เราไม่เติมข้อ แต่ใช้คำถามว่า อย่างเช่น ถามว่า สำนวน สำนวนขิงก็รา คา ก็ เร็ว ถูก หรือ ผิด สมมตินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้ว เราก็ มาคลิก ตรงนี้นะครับเพิ่ม เพิ่ม กิฟนะครับกิฟ เราลองค้นหานะครับ ลองดู ขิงก็รา คา ก็ แรง ค้นหาปรากฏว่าไม่มี มาที่ standard นะครับ อ่า ใส่ภาพ กิฟลงไปเลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ภาพกิฟที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับ อ่าผมเลือกภาพนี้ครับ โอเคภาพก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเฉลยนะครับ ขิงก็ราคาก็เร็วถูกหรือผิดคำตอบคือ ผิดเหลืองครับ เราจะ ใส่ ภาพพื้นหลังนะครับ ก็ได้นะครับก็มาที่ เทมนะครับ หรือทีมนะครับทีม ที่ทีมนะครับ ใส่พื้นหลังเข้าไป นี่นะครับ ก็จะดูสวยงามขึ้นมาอีกครับ ต่อไป ข้อที่สองเราก็มาที่ duplicate duplicate นะครับข้อที่สอง สำนวน สำนวน ว่า กิ่งทอง ใบ หยก สำนวนกิ่งทองใบหยกถูกหรือผิดนะครับ เราก็ มาที่ ภาพ GIF นะครับ remove แล้วเราก็ เพิ่มภาพ GIF เข้ามาครับ กิ่งทองใบหยกเราก็หาภาพที่ อาจจะ สอดคล้องกับสำนวนก็ได้นะครับ ครับสมมติเอาภาพนี้ โอเคเราจะเปลี่ยนทีม ครับทีมหรือเปล่า มาที่ทีมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเฉลยครับกิ่งทองใบหยก กิ่งทองใบหยกถูกเราก็มาที่ true นะครับ ต่อไป duplicate ข้อที่สาม สำนวนที่ว่า ตีน เท่า ฝาหอย ถูกหรือผิด เราก็มาที่ remove ภาพกิฟนะครับ ก็มาหาค้นหาเหมือนเดิมนะครับ ลองเอาเป็นสติกเกอร์ไหมครับ สติกเกอร์ไม่มี ที่ standard นี่แหละนะครับ ตีนเท่าฝาหอยเราก็หาภาพหอยนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้แล้วกัน ทีม เพิ่มทีมเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แบบนี้แล้วกัน ทีมครับ ตีนเท่าฝาหอยเป็นสำนวนที่ ถูกก็ เลยนะครับ true ต่อไป duplicate ข้อที่สี่ แก้ไข สำนวน มือไม่พาย เอามือ ราน้ำ ถูกหรือผิดนะครับ เราก็ ไป remove ภาพเก่าออกครับ แล้วก็มาค้นหา ลอง search ดูสิครับว่ามี ลอง โพสคำว่า ค้นคำว่าโบ๊ท อ่า อ้าว ค้นหาโอ้ เพื่อความสนุกสนานครับโอ้รูปไหนดี ตัวนี้นะครับ ไดโนเสาร์ ขี่เรือ จากนั้นเราจะเปลี่ยน ธีม แล้วก็มา ค้นหานะครับ ธีมฮอลโลวีน โอเคนะครับ ต่อมาก็เฉลยครับมือไม่พาย เอามือราน้ำ ผิดนะครับ ต้องเป็นมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะครับ ต่อไป แอปพลิเคชัน ข้อที่ห้า แก้ไขคำถาม วัว ลืม เท้า ถูกหรือผิดนะครับ เราก็ มา ค้นหา ภาพ GIF นะครับจาก Standard เราก็อาจจะใช้คำว่า cow ลอง search หาครับ อ่าก็จะมี รูปวัวนะครับ เอาแบบไหนดี เอาวัวใส่วิกแล้วกันนะครับ นี่ ตัวนี้แล้วกัน ครับ ทีมเราจะเปลี่ยนก็ได้หรือใช้ตัวเดิมก็ได้นะครับ ที่มี ออกสีเขียวบ้างนะครับ วัวลืม เท้าเป็นสำนวนที่ถูกหรือผิดนะครับ คำตอบก็คือผิด โอเค พอสาธิตเพียงแค่ห้าคำถามนะครับห้าคำถาม เดี๋ยว เราก็ ลองพรีวิวดูนะครับ นี่ ขิงก็ราคาก็เร็ว ถูกหรือผิดนะครับ เรียนก็จะตอบนะครับ ผิดนะครับข้อ ไปข้อที่สอง กิ่งทองใบหยก ถูก ครับนักเรียนก็จะตอบ โอเคนะครับ หลังจากนั้น เราก็ กดเซฟนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง โดยใช้ GIF นะครับภาพ GIF เพื่อให้ เกิดความน่าสนใจขึ้นมาอีกนะครับแทนที่เราจะมีเฉพาะข้อคำถามนะครับและก็คำตอบ ให้นักเรียนนะครับ โอเคครับนี่คือ ตัวอย่างการสร้างเกม Kahoot นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ เรียนรู้อย่างสนุกสนานนะครับด้วยเกม รับรองเลยนะครับเด็กนักเรียนชอบมากเลยนะครับ เกม Kahoot นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับครูอุดรสอน Online ด้วยนะครับ สวัสดีครับ